ชอบไปไปโอดิโอเวลาคุยกับพี่ FC อ่ะทุกคนน่ารักดีมันดูแบบ มันดูเป็นกันเองอ่ะมันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นกันเองแล้วใดๆคือ เธอคุยกับพี่ FC เธอก็แทนตัวเองว่าหนูด้วยบางทีนะ สำหรับใครที่น้องเรียกแม่ค่ะน้องจะแทนตัวเองว่าหนูโดยเฉพาะกับพี่เบสอะไรอย่างเงี้ยกับแม่น้องน้องก็แทนตัวเองว่าหนูแล้วก็กับหลายๆคนนะได้ยินหลายครั้งมากที่น้องแทนตัวเองว่าหนูน่ารักดีเนาะ น่ารักเป็นอะไรที่น่ารักแล้วมีพี่ FC ชมเธอว่าสวยต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะ มันน่ารักจริงๆอ่ะ เอ็นดูที่พี่ FC บอกสวยทั้งแม่ทั้งลูก ไปไปโอดิโอรีบแบบมองหน้าจ้อง FC เลยเอ็นดูอ่ะ น้องน่ารักมากอันนี้คือการไปเก็บโปรเจกต์ วันเกิดน้องที่พี่ FC ทำให้นะคะทุกคนความน่ารักของเธอ น่ารักจริงๆ
น้องไม่ถ่ายคนเดียวอันเดียวคนเดียวก่อนเหรอ
ถ่ายเดียวก่อนไหมแต่ต้องมองรูป
ใช่นอน5 นาทีอ่ะ
5 นาทีก็นั่งรอได้
เขาไม่ให้นั่งนะยืนเหรอ ที่นั่งโดนไล่มาแล้วใช่ใครกล้าไล่ไปเดี๋ยวจัดการ
เรารีบ
ห้า
ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกัน ดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ ข้างๆเธอ ขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้ได้เธอ ถ้าวันนั้นไม่มีเธอคงไม่มีฉันในวันนี้ ทุกคนร้องแค่นี้พอที่เหลือไปร้องเอง
เลิศมาก สุดยอด สวยมาก สวยทั้งแม่ทั้งลูกสวยทั้งแม่ทั้งลูกสวยทั้งแม่ทั้งลูก ยืนตรงนั้นค่ะคนเดียวอ่ะ
ถ่ายคนเดียวปุ๊บแล้วคราวนี้ ทุกคนก็รีบวิ่งเข้ามา
ไม่ทัน
เดินเฉยๆได้ไหม
28 วิ
เดินเฉยๆได้ไหม28 วิ
30 วิมันจะได้วุ่นวายใช่ไหม
เก็บงานเก็บไปวิ่งงานวันเกิดเธอดีกว่า
มันไม่ล้มหรอก
มันไม่ลงมาอย่างไรก่อน
ตลกมาก
แต่แล้วเราจะให้วิ่งอีกแล้วอ่ะมันก็ตลก
นี่ไง เออมามามาแล้ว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 เอา จะพลาดแบบนี้ไม่ได้เลย เอาแม่หายแม่หายแม่หาย
แล้วข้างๆเราวิ่งเข้ามา
ให้ FC อยู่สองฝั่ง
อยู่สองฝั่งแล้วไปอยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยวิ่งเข้ามา
โอเค
ทันไหมจะทัน
ทำให้มันทัน เดี๋ยว
เอางั้นไปเตรียมไหม
นะครับทุกคน
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นก่อนนะจ๊ะ
จะมารอกันนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมเล่น TikTok กันนะครับ TikTok กันครับ ไหนเราใส่ยังไงเนี่ย เส้นทางใส่ไม่ได้
ใส่ได้ โอ้ยอันนี้ใส่ไม่ได้ มันไม่ใช่ขนาดมาตรฐาน อย่าบอกเขาเฮ้ยปลายจะถึงแล้วเนี่ย เฮ้ย
หนูวิ่งเหนื่อยแล้วแม่เมื่อกี้
ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ย
ไม่ได้นะอย่างไรล่ะ
ออกไลฟ์สด600 คน
เย้
เอาหนึ่งสองสาม
อะไรล่ะ